ดินไหวดังกล่าวนี้ท่านนายกรัฐมนตรีขอขอบพระคุณทุกส่วนราชการนะครับรวมทั้งภาคเอกชนและผู้มีจิตกุศลที่เข้าไปช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นนำสิ่งของไปมอบให้กับหน่วยกู้ภัยและก็ญาติผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตที่ยังอยู่ในบริเวณตึกดังกล่าวนะครับ นอกจากนี้ครับนายกรัฐมนตรีได้สั่งการต่อไปในเรื่องของการเยียวยาครับโดยมอบหมายให้กระทรวงมหาดไทยโดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.ไปดำเนินการให้เรียบร้อยนะครับว่าจะดำเนินการในรูปแบบไหนบ้างเช่นเสียชีวิตต้องดูแลเยียวยาแบบไหนอย่างไรได้รับบาดเจ็บจะต้องเป็นยังไงนะครับทั้งนี้ให้เร่งนำกลับเข้ามาเสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีต่อไปครับ ในขณะเดียวกันครับยังให้มีการกำหนดนะครับว่ามาตรการในการป้องกันความปลอดภัยเนี่ยตึกทั้งหมดนี้ในกรุงเทพมหานครก็ดีและจังหวัดอื่นๆเนี่ยจะต้องมีตึกไหนต้องดูแลอย่างไรโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครก็มีเพียง2ตึกนะครับซึ่งขณะนี้กรมโยธาธิการและผังเมืองก็ได้แจ้งให้ดำเนินการเร่งแก้ไขครับเช่นตึกของกรมสรรพากรแล้วก็ตึกของส่วนราชการอีก1แห่งนะครับในขณะเดียวกันครับ2วันที่ผ่านมาผมได้รับมอบหมายให้เดินทางไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับเพื่อไปดูอาคาร3อาคารหลักๆที่ได้รับผลกระทบก็คืออาคาร1เป็นคอนโดมิเนียมความสูงประมาณเกือบ8ชั้นมีประมาณ105ห้องแต่ว่าเป็นอาคารที่ก่อสร้างมานานกว่า30ปีนะครับอยู่แถวๆตำบลช้างคลานอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ก็พบว่าไม่มีการถล่มลงมาครับแต่ว่ามีรอยร้าวที่บริเวณเสาชั้น1ทางจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้นำ อาคารเหล็กนะครับไปค้ำยันไว้มากกว่า10ต้นซึ่งอาคารนี้ถูกปิดอยู่ในขณะนี้ครับอีก2อาคารก็จะเป็นคอนโดมิเนียมครับมีลักษณะเฉพาะพวกอุปกรณ์ตกแต่งฝ้าเพดานแล้วก็รอยร้าวแต่ว่าโครงสร้างต่างๆนั้นยังสามารถใช้การได้อยู่แต่ทางจังหวัดเชียงใหม่ก็ขอให้นิติบุคคลนั้นเร่งดำเนินการก่อนที่จะให้ผู้อยู่อาศัยกลับเข้าไปในพื้นที่ครับในขณะเดียวกันเรื่องของการท่องเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่ก็มีความพร้อมที่จะรับเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับที่เรียกกันว่าปีใหม่เมืองนะครับที่บริเวณคูเมืองของจังหวัดเชียงใหม่ครับ ส่วนเรื่องของกำแพงภาษีของสหรัฐอเมริกานะครับ คณะทำงานขึ้นมาตั้งแต่ก่อนที่จะถึงปีใหม่เสียด้วยซ้ำนะครับตอนนั้นเนี่ยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้รับการเลือกตั้งแล้วแต่เรายังไม่ทราบว่าจะเข้าสาบานตนเป็นประธานาธิบดีอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่จากนั้นครับในวันที่ 6 มกราคมปีนี้นะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อเตรียมรับมือกับนโยบายต่างๆซึ่งประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยได้ชี้แจงต่อสาธารณชนของโลกไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าจะต้องทำ1 2 3 4 5ก็ปรากฏว่าตั้งแต่ 6 มกราคมที่รัฐบาลตั้งคณะกรรมการชุดนี้ได้มีการรายงานเป็นระยะระยะต่อนายกรัฐมนตรีครับและวันนี้เวลา 13:30 น.ที่ตึกไทยคู่ฟ้าก็จะมีการประชุมครั้งสุดท้าย นะครับเพื่อที่จะส่งผู้แทนของประเทศไทยก็คือรองนายกรัฐมนตรีพิชัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับเดินทางไปที่สหรัฐอเมริกาต่อไปครับ การสงกรานต์ตั้งแต่วันศุกร์นี้นะครับก็จะเป็นวันเดินทางพี่น้องประชาชนคนไทยก็จะไปท่องเที่ยวในพื้นที่และก็กลับไปเยี่ยมครอบครัวนะครับในช่วงของวันปีใหม่ไทย ท่านนายกรัฐมนตรีมีข้อสั่งการดังนี้ครับให้กระทรวงคมนาคมนั้นจัดรถบริการขนส่งมวลชนและบริการสาธารณะทุกระบบให้เพียงพอและมีความปลอดภัยครับโดยเน้นไปที่ผู้ขับขี่และผู้ให้บริการบนรถโดยสารสาธารณะในทุกระบบนะครับนอกจากนั้นครับยังมอบหมายให้หน่วยงานความมั่นคงเช่นกองทัพนะครับและก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ดำเนินการตรวจทุกพื้นที่นะครับและก็ดูแลเส้นทางการจราจรไม่ว่าจะเป็นเหนืออีสานกลางใต้โดยเฉพาะทางลัดทางเรียบอะไรต่างๆนี่นะครับก็ขอให้ทำป้ายบอกทางหรือว่าประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางต่างๆของจังหวัดนั้นๆให้กับผู้ใช้บริการที่จะสัญจรไปมาในช่วงเดินทางนะครับ ให้กระทรวงสาธารณสุขครับเตรียมพร้อมรับมือกับกรณีอาจจะเกิดอุบัติเหตุหรือวาตภัยใดๆก็แล้วแต่นะครับในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ ท่านนายกรัฐมนตรียังขอให้กระทรวงศึกษาธิการครับขอให้ความร่วมมือโทษครับให้ความร่วมมือในการ แจ้งกับอาสาสมัครนักเรียนอาชีวะและส่วนอื่นๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับช่วยออกไปซ่อมแซมรถยนต์ที่เกิดความเสียหายในระหว่างการเดินทางด้วยนะครับ และก็มอบหมายให้กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาครับขอให้ดูแลนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติแล้วก็จัดเตรียมตำรวจท่องเที่ยวอาสาสมัครที่สามารถพูดได้หลายภาษาแล้วก็ประชาสัมพันธ์แอปพลิเคชันต่างๆนะครับที่ท่องเที่ยวหรือกระทรวงท่องเที่ยวและตำรวจเนี่ยทำอยู่ในขณะนี้ครับเพื่อเป็นการสื่อสารให้กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากทั่วโลกนะครับ ส่วนเรื่องสุดท้ายในเรื่องของเทศกาลสงกรานต์ครับท่านนายกรัฐมนตรีข้อสั่งการว่าปีนี้ไม่ว่าจะอย่างไรก็แล้วแต่นะครับผู้ได้รับบาดเจ็บหรือล้มตายต้องน้อยกว่าปีที่แล้วอย่างเด็ดขาดครับโดยให้เข้มงวดในโครงการดื่มไม่ขับให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นพิจารณาความเหมาะสมในการตั้งด่านตรวจแอลกอฮอล์ในทุกพื้นที่ที่มีนักท่องเที่ยวหรือว่านักเดินทางแต่อย่างน้อยก็ขอให้อำนวยความสะดวกและดูความเหมาะสมของพื้นที่ต่อไปครับนี่คือการสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรีในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้ครับเรื่องอื่นๆมีหลากหลายนะครับจะให้ท่านรองคารมได้อธิบายแล้วก็แถลงข่าวให้กับสื่อมวลชนต่อไปครับเชิญเลยครับท่านครับ
ครับขอบคุณท่านโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านพี่น้องประชาชนทางบ้านที่ติดตามการแถลงข่าวผลการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับในส่วนของผมเรื่องแรกนะครับเป็นเรื่องที่คณะรัฐมนตรีได้มีมติอนุมัติงบประมาณปรับปรุงสถานที่ฝึกซ้อมแข่งขันกีฬาทางน้ำนะครับสืบเนื่องมาจากคณะรัฐมนตรีเคยมีมติเมื่อวันที่ 27 กันยายน 2565 เห็นชอบให้ ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 33 พ.ศ. 2568 นะครับและกีฬาเอเชียนพาราเกมปี 2568 นะครับซึ่งเรื่องนี้การกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับได้เห็นว่าปัจจุบันประเทศไทยยังไม่มีสถานที่ฝึกซ้อมแข่งขันกีฬาทางน้ำที่ได้มาตรฐานโลกเขาเรียกว่า World Aquatic นะครับเพื่อรองรับการแข่งขันเพราะฉะนั้นจึงขอสนับสนุนงบประมาณจากคณะรัฐมนตรีในวงเงิน 320,268,000 บาทซึ่งคณะรัฐมนตรีก็เห็นชอบอันนี้เป็นเรื่องที่น่าแสดงความยินดีนะครับที่เราจะมีสถานที่ในการฝึกซ้อมการแข่งขันด้วยนะครับเรื่องถัดมานะครับเป็นเรื่องมาตรการลดค่าธรรมเนียมการจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมภาษีนะครับเกี่ยวกับการโอนที่ดินซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่กระทรวงการคลังได้เสนอคณะรัฐมนตรีให้ความเห็นชอบสำหรับมาตรการลดค่าธรรมเนียมจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมสำหรับที่อยู่อาศัยและร่างประกาศรวม2ฉบับนะครับสาระสำคัญนะครับก็คือ มีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนและบรรเทาภาระให้ประชาชนที่ต้องการมีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเองและส่งเสริมการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์เพื่อสร้างความมั่นคงในทาง รวมถึงช่วย รักษาระดับกิจกรรมทางเศรษฐกิจในภาคอสังหาริมทรัพย์และธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องภาคอสังหาริมทรัพย์โดยมีหลักการเช่นเดียวกับมาตรการลดค่าธรรมเนียมจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมนะครับที่สำคัญที่จะแถลงให้ผู้สื่อข่าวและพี่น้องประชาชนได้ทราบก็คือว่าการลดค่าธรรมเนียมนี้นะครับเป็นการลดในวงเงินจำนวนการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์นี้จำนวนวงเงิน7ล้านบาทและจดจำนองด้วยวงเงิน7ล้านบาทนะครับเพราะฉะนั้น การลดค่าธรรมเนียมนี้จะทำให้มีการสูญเสียรายได้ของท้องถิ่นจำนวน 20,000 นะครับ 2014.65 ล้านบาทแต่จะทำให้มีการส่งเสริมผลดีต่อเศรษฐกิจนะครับเป็นจำนวนทั้งนะครับมูลค่าการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์นี่จำนวน 537,303.88 ล้านบาทต่อปีอันนี้ก็คือเป็นเรื่องถัดมานะครับเป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างยิ่งนะครับเรื่องถัดไปเป็นเรื่องของพระราชบัญญัตินะครับพระราชบัญญัติป้องกัน ขออภัยครม.ได้เห็นชอบร่างพระราชกำหนด มาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับอันนี้ก็คือเรื่องกฎหมายควบคุมป้องกันการกระทำผิดเกี่ยวกับ call center ซึ่งเรื่องนี้เป็นกฎหมายที่สำคัญนะครับซึ่งวันนี้ก็คณะรัฐมนตรีก็ได้เห็นชอบนะครับแล้วก็มีกฎหมายฉบับนี้แก้ไขเพิ่มเติมในสาระสำคัญนะครับที่สำคัญเช่น แก้ไขวันบังคับใช้โดยกำหนดให้มีผลใช้บังคับ ตั้งแต่วันถัดจาก วันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไปเดิม ใช้บังคับนี่คือเมื่อพ้น30วัน ตั้งแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษาอันนี้สำคัญมากนะครับ ลำดับที่2นะครับเงื่อนไขที่2ที่ได้แก้ไขก็คือแก้ไขบทนิยามคำว่าผู้ประกอบธุรกิจ โดยกำหนดให้มีความหมายรวมถึงอันนี้มันจะมีกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ให้มีความหมายรวมถึงผู้ประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลตามกฎหมายว่าด้วยการประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลและเพิ่มบทนิยามคำว่ากระเป๋าสินทรัพย์ดิจิทัลและบัญชีเงินอิเล็กทรอนิกส์ อันนี้เป็นรายละเอียดมากนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตส่งเป็นไฟล์ให้ซึ่งเรื่องนี้ทางคณะรัฐมนตรีก็ได้เห็นชอบให้มีการแถลงได้เพราะเหตุว่าเป็นกฎหมายที่เปิดเผยแล้วนะครับ เรื่องลำดับถัดมานะครับเป็นเรื่องของคณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบ โครงการนะครับการจัดทำโครงการบ้านพักข้าราชการเขาเรียกว่าบ้านหลวงของกระทรวงศึกษาธิการนะครับในส่วนของสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษาภายใต้แผนแม่บทการพัฒนาที่อยู่อาศัยระยะ 20 ปี พ.ศ. 2560 ถึง พ.ศ. 2579 อันนี้คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบนะครับทำบ้านพักข้าราชการบ้าน แผนแม่บทที่ ได้เรียนไปคือ 20 ปีนะครับโดยการดำเนินการของกระทรวงศึกษาธิการจำนวนหน่วย นะครับหน่วยคือหมายถึงว่าหลังนี่นะครับคือทั้งหมดก็คือ 1,253 หน่วยจำนวนโครงการ 91 โครงการ ภายในวงเงินงบประมาณ 1,170.77 ล้านบาทอันนี้ก็เป็นข่าวดีสำหรับ ข้าราชการนะครับในส่วนของ สำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษานะครับ ลำดับ สุดท้ายในส่วนของผมนะครับก็คือ คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบร่างพระราชบัญญัติ อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านพศจุดๆก็คืออสม เดิมนี่นะครับเกี่ยวกับอสมนี่เรามีเพียงระเบียบกระทรวงสาธารณสุขว่าด้วยอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านตั้งแต่ปี 2554 วันนี้เป็นพระราชบัญญัติแล้วครับพระราชบัญญัตินี้จะทำให้มีการกำหนดให้มีอสม3ประเภทเหมือนเดิม 1 อสม ที่อสมเหมือนเดิมก็เรียกว่าเป็นอสมที่เราทราบทั่วไป 2 อาสาสมัครสาธารณสุขกรุงเทพมหานคร อันดับ 3 คืออาสาสมัครสาธารณสุขอื่นตามที่รัฐมนตรีประกาศกำหนดนะครับโดยมีคำแนะนำของคณะกรรมการระดับประเทศก็หมายความว่าจะมีการแบ่งแยกอาสาสมัครซึ่งขณะนี้อสมนี่อาสาสมัครสาธารณสุขนี่มีอยู่ในทั่วประเทศนี่ 1,090,163 คนซึ่งมีจำนวนมากนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีการแบ่งแยกเป็นคณะกรรมการในระดับกลางแล้วก็ระดับจังหวัดแล้วก็ระดับ กรุงเทพมหานครซึ่งเรื่องนี้จะส่งเสริมนะครับให้มีการดูแลนะครับอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสมซึ่งเป็นการรักษาการป้องกันนะครับเราจะเห็นว่าช่วงโควิดเนี่ยการทำงานของอสมมีประสิทธิภาพมากทำให้เราผ่านพ้นวิกฤตนั้นมา ข้อน่าสังเกตเพิ่มเติมก็คือว่าในกฎหมายฉบับนี้มีการปรับปรุงคุณสมบัติ ลักษณะต้องห้าม ของผู้ที่จะขึ้นทะเบียนเป็นอสมเช่นอายุต้องไม่ต่ำกว่า 18 แต่ไม่เกิน 60 ปีบริบูรณ์นะครับแล้วนอกจากนั้นก็จะมีมาตรฐานอื่นที่ให้อสมสามารถที่จะจัดตั้งชมรมสามารถที่จะรวมตัวกันในการทำงานได้อันนี้ก็เป็นเรื่องข่าวดีนะครับในส่วนของ อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านครับในส่วนของผมมีทั้งหมด5วาระครับ
ต่อไปเชิญท่านรองอนุกูลได้เลยครับ
ครับขอบคุณท่านโฆษกท่านรองโฆษกครับครับสวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับสวัสดีพี่น้องประชาชนที่รับฟังอยู่ทางบ้านทุกๆช่องทางทุกๆแพลตฟอร์มครับผมอนุกูลพฤกษานุศักดิ์ครับรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับวันนี้ในที่ประชุมครม.ครับก็มีเรื่องที่น่าสนใจเข้ามาในครม.หลายๆเรื่องด้วยกันนะครับในส่วนตัวของผมเองก็จะมีการนำเสนอ 4-5 ประเด็นหลักๆครับ เรื่องที่1ครับวันนี้นะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับรายงานผลการดำเนินงานการขอขยายเวลาดำเนินโครงการแก้ไขปัญหาหนี้สินเกษตรกรสมาชิกกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรที่เป็นลูกหนี้ของทางธนาคารของรัฐทั้ง4แห่ง สาระสำคัญนะครับความเดิมนะครับครม.มีมติเมื่อวันที่22มีนาคม2565และ14มีนาคม2566เห็นชอบในหลักการการแก้ไขปัญหาหนี้สินเกษตรกรสมาชิกกองทุนฟื้นฟู โดยให้เกษตรกรทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้กับเจ้าหนี้เดิมโดยพักชำระเงินต้นครึ่งหนึ่งและดอกเบี้ยทั้งหมดไว้ก่อนและให้เกษตรกรทำสัญญาผ่อนชำระหนี้เงินต้นอีกครึ่งหนึ่ง ตามระยะเวลาที่ตกลงกันแต่ไม่เกิน15ปี กลุ่มเป้าหมายก็คือเกษตรกรสมาชิกกองทุนฟื้นฟูที่ขึ้นทะเบียนหนี้สิน วันที่30มิถุนายน2563และเป็นหนี้ NPL ณวันที่31ธันวาคม2562จำนวนทั้งสิ้นประมาณ 50,621 ราย ซึ่งรัฐจะมีภาระในการจัดสรรเมื่อเกษตรกรได้รับชำระ เงินคืนงวดสุดท้ายเสร็จสิ้นแล้วโดยมีระยะเวลากำหนดโครงการนี้3ปีนับจากวันที่ครม.มีมติอนุมัติ แล้วก็ครม.ก็มีการเห็นชอบกรอบวงเงินชดเชยในเบื้องต้นจำนวน 15,481.66 ล้านบาทเศษครับต่อมานะครับมติครม.วันที่11ธันวาคม2567รับทราบผลการดำเนินการและก็เห็นชอบให้ปรับปรุงครม.เดิมในส่วนของแนวทางการดำเนินการปรับโครงสร้างหนี้ของธนาคารรัฐทั้ง4แห่งรวมถึงเห็นชอบให้เกษตรกรสมาชิกกองทุนฟื้นฟูที่แสดงความประสงค์จะขอเข้าร่วมโครงการเพิ่มเติมอีกจำนวนประมาณ 16,794 รายและแจ้งเพิ่มเติมภายหลังให้ได้สิทธิ์เข้าร่วมโครงการนี้เช่นกัน เพื่อทดแทนเกษตรกรกลุ่มเป้าหมายหลักเดิมที่ไม่ประสงค์เข้าร่วมโครงการทั้งนี้ต้องไม่เกินกรอบวงเงินตามงบประมาณที่ครม.เคยอนุมัติไว้และขอให้ขยายระยะเวลาในการดำเนินการโครงการ ทั้งสิ้นให้สิ้นสุดลงภายใน150วันนับจากวันที่ครม.มีมติอนุมัติ โดยรายละเอียดของที่ประชุมวันนี้นะครับตามข้อมูลปัจจุบันของวันที่21มีนาคม2568นี้เกษตรกรแจ้งความประสงค์เข้าร่วมโครงการแล้วทั้งสิ้น 29,879 ราย โดยปรับโครงสร้างกับเจ้าหนี้แล้วเสร็จ 19,636 ราย รอทำสัญญาอีก 12,403 ราย และเกษตรกรใหม่ที่ประสงค์เข้าร่วมเพิ่มเติมอีกทั้งสิ้น 23,569 ราย รวมทั้งสิ้นโครงการนี้จะช่วยเหลือเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการทั้งหมดมากถึง 53,448 รายครับผม ความเห็นชอบของส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับ ทุกส่วนเห็นชอบและก็รับทราบ เป็นกรณีที่อยู่ในอำนาจของครม.อยู่แล้วนะครับ และก็จะรับทราบผลการดำเนินการและพิจารณาในความเห็นชอบต่อไปตามที่เห็นสมควรครับผม เรื่องที่2ครับ เป็นข่าวดีของพี่น้องในพื้นที่ที่ประสบอุทกภัยเบื้องต้นนะครับ วันนี้ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ผ่านทางกรมชลประทาน ได้ขอใช้จ่ายงบปี 2568 งบกลางนะครับ รายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็น เพื่อใช้จ่ายในการโครงการพัฒนาแหล่งน้ำ บริหารจัดการน้ำ และฟื้นฟูโครงการที่รับความเสียหายจากอุทกภัย ครอบคลุมทั้งสิ้น 12 จังหวัด รวมแล้ว 554 รายการ วงเงิน 1,182.39 ล้านบาทเศษ โดยตัวโครงการนะครับมีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำ ซ่อมแซมปรับปรุงอาคาร และระบบชลประทานที่ได้รับความเสียหายจากอุทกภัย และใช้การเพื่อกลับสู่สภาพเดิมหรือมีประสิทธิภาพที่สูงขึ้น เพื่อเป็นการป้องกันปัญหาอุทกภัยจากน้ำท่วม รวมทั้งเพื่อ ให้สามารถบริหารจัดการน้ำเพื่อเกษตรกร อุปโภคบริโภค และกิจกรรมอื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ขออนุญาตยกตัวอย่างบางพื้นที่นะครับใน 12 จังหวัดที่ได้รับงบประมาณในครั้งนี้นะครับ อย่างเช่น จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ทั้งสิ้น 37 รายการ ใช้งบประมาณรวมทั้งสิ้น 19.76 ล้านบาทเศษนะครับ ตัวอย่างโครงการอาทิเช่น ซ่อมแซมท่อส่งน้ำสายใหญ่ นะครับ โครงการแก้มลิงหนองแท่นแก้วอันเนื่องมาจากพระราชดำริ อำเภอคีรีรัตน์นิคม จังหวัดสงขลานะครับ 98 รายการ งบประมาณรวม 308.34 ล้านบาทเศษ ยกตัวอย่างโครงการนะครับ ซ่อมแซมคันคลองฝั่งซ้ายประตูคลองระบายน้ำจะนะ บ้านลางาอำเภอจะนะนะครับ แล้วก็ยังมีอีกหลาย ๆ พื้นที่นะครับ รวม 12 จังหวัดนะครับ ก็เดี๋ยวจะนำเสนอส่งให้ทางพี่น้องสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในรายละเอียดนะครับ เรื่องที่3นะครับ เป็นข่าวดีของพี่น้องทางชายแดนนะครับ วันนี้ครม.มีมติอนุมัติโครงการก่อสร้างสะพานคู่ขนานแม่น้ำโกรกที่อำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสนะครับ ผ่านทางกระทรวงคมนาคมนะครับ วันนี้ขออนุมัติให้กรมทางหลวงนะครับดำเนินโครงการก่อสร้างสะพานคู่ขนานแม่น้ำสุไหงโกลกอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสโดยใช้งบประจำปีจำนวนทั้งสิ้น 292.65 ล้านบาทเศษ ระยะเวลาในการดำเนินการรวมทั้งสิ้น 36 เดือนนะครับ โครงการดังกล่าวนะครับ เป็นโครงการสร้างสะพานคู่ขนานแม่น้ำโกลกที่อำเภอสุไหงโกลก เป็นโครงการที่จะดำเนินการก่อสร้างสะพานแห่งใหม่ ควบคู่ไปกับการซ่อมแซมสะพานเดิม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการคมนาคมขนส่ง ผ่านด่านพรมแดนสุไหงโกลก และก็ของมาเลเซียคือด่านลันเตาปันยังนะครับ เนื่องจากปัจจุบันนะครับสะพานดังกล่าวนะครับ มีการเข้าออกของประชาชนในการเดินทางจำนวนมากนะครับ แล้วก็สะพานมีเพียงแค่ 2 ช่องทางจราจร คือ 1 ช่องทางขาเข้าและ 1 คือช่องทางขาออก ดังนั้นจึงนำเสนอให้เร่งปรับปรุงและก็แก้ไขเพิ่มเติมนะครับ ส่วนสาระสำคัญนะครับ สะพานแห่งนี้นะครับจะก่อสร้างเป็นคอนกรีตเสริมเหล็ก ขนาด 2 ช่องทางจราจร ยาวทั้งสิ้น 116 เมตร กว้าง 14 เมตร โดยมีระยะห่างระหว่างสะพานเดิมกับสะพานใหม่ 8 เมตร และก็มีการบูรณาการโครงสร้างสะพานเดิมไปด้วยเช่นกัน เพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงและยืดอายุการใช้งาน ทั้งนี้เมื่อดำเนินการแล้วเสร็จ สะพานใหม่จะใช้รองรับการเดินทางฝั่งขาเข้าประเทศไทย และสะพานเก่าจะใช้รองรับการเดินทางฝั่งขาออกประเทศไทย ส่วนเพิ่มเติมนะครับก็จะมีการก่อสร้างถนนเชื่อมต่อ ทางเดินเชิงลาดสะพานแห่งใหม่ ระหว่างฝั่งไทยประมาณ 100 เมตร และฝั่งมาเลเซียอีกประมาณ 80 เมตร ทั้งนี้แต่ละฝ่ายจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างถนนดังกล่าวในฝั่งประเทศของตัวเอง และก็จะมีการก่อสร้างถนนลอดใต้สะพานนะครับสำหรับประชาชนที่อาศัยอยู่ในชุมชนสะพานข้ามแม่น้ำโกรก เพื่อใช้เดินทางเข้าออกอย่างสะดวก ส่วนงบประมาณผูกพันจะผูกพันไปงบประมาณปี 68 ถึง 70 ครับผม ความคิดเห็นของหน่วยราชการที่เกี่ยวข้องนะครับ เห็นด้วยนะครับ และก็มีการให้ควบคุมและก็ในการก่อสร้างอย่างใกล้ชิด เน้นความปลอดภัย และก็อำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ให้เต็มประสิทธิภาพครับผม เรื่องที่ 4 นะครับ วันนี้ก็เป็นข่าวดีของพี่น้อง LGBTQ นะครับ ถึงความสิทธิของความเท่าเทียม วันนี้ก็มีเรื่องเข้ามาจากทางคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ กสม.นะครับ วันนี้กสม.ได้รับเรื่องร้องเรียนกรณีผู้ต้องขังมีความหลากหลายทางเพศถูกบังคับให้สวมกางเกง ไม่ได้รับอนุญาตให้แต่งกายตามเพศสภาพ และใส่เสื้อชั้นในเพื่อปกปิดอวัยวะสำคัญที่ทำให้ศัลยกรรมเสริมหน้าอกแล้ว เป็นเหตุให้ถูกคุกคามหรือก่อความเดือดร้อนรำคาญทางเพศ กสทม.จึงพิจารณาและเห็นว่าปัจจุบันยังไม่มีกฎหมายที่หรือระเบียบคำสั่งหรือแนวปฏิบัติที่สอดคล้องกับสภาพสังคมที่เปลี่ยนแปลงไป จึงให้เกิดทางเลือกปฏิบัติต่อผู้ขังที่มีความหลากหลายทางเพศ จึงเสนอให้รัฐเร่งทบทวนกฎหมายระเบียบ คำสั่งและแนวปฏิบัติที่มีอุปสรรคต่อการรับในเพศวิถีนี้ และก็เสนอให้ต่อครม.ให้มอบให้กระทรวงยุติธรรมนะครับ และกรมราชทัณฑ์ดำเนินการดังนี้ ข้อที่1นะครับ สร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับ แนวคิดเพศวิถีแก่เจ้าหน้าที่ให้มากยิ่งขึ้น และส่งเสริมให้เกิดการเคารพสิทธิมนุษยชนของผู้ต้องขังที่มีความหลากหลายทางเพศ ข้อที่2 เร่งผลักดันนโยบาย การปฏิบัติต่อผู้ต้องขังระหว่างการพิจารณาคดีให้แตกต่างจากนักโทษเด็ดขาดอย่างเหมาะสม และครอบคลุมเรือนจำทุกแห่งทั่วประเทศ และให้ผู้ต้องขังระหว่างการพิจารณาคดีมีสิทธิและเสรีภาพที่จะพิจารณาความเหมาะสมของการแต่งกาย ได้เอง และข้อสุดท้ายนะครับ เสนอให้แก้ไขปรับปรุงระเบียบกรมราชทัณฑ์ว่าด้วยเครื่องแต่งกายสำหรับผู้ต้องขัง และระเบียบกรมราชทัณฑ์ว่าด้วยการดำเนินการเกี่ยวกับการอนามัยและสุขาภิบาลของผู้ต้องขัง
ครับผมทั้งหมดคือทั้งสามเรื่องที่พูดครับ ขออนุญาตเพิ่มเติม 2 ประเด็นหลักๆที่น่าสนใจนะครับเรื่องมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยเฉพาะธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะครับ มีอยู่ 2 ประเภทด้วยกันประเภทที่ 1 ก็คือบ้านแล้วก็อาคารพาณิชย์ต่างๆซึ่งเวลาไปโอนก็จะเจอค่าธรรมเนียมในราคาที่หลายท่านอาจจะบอกว่าสูงไป ในขณะเดียวกันครับส่วนที่ 2 ก็คงจะเป็นเรื่องของคอนโดมิเนียมอาคารชุดซึ่งรายละเอียดมีดังต่อไปนี้ครับวันนี้ได้มีการเสนอมาตรการในการลดค่าธรรมเนียมจดทะเบียนสิทธิ์และนิติกรรมสำหรับที่อยู่อาศัย 2 หมวดที่ผมนำเรียนนะครับรายละเอียดผมส่งให้ท่านสื่อมวลชนครับสรุปใจความง่ายๆนะครับถ้าเป็นบ้านเนี่ย ราคาน้อยกว่า 10 ล้านบาทเนี่ยนะครับเดิมเนี่ยกู้ได้อยู่ประมาณสัก 80-90% เกณฑ์ใหม่เนี่ยก็จะกู้ได้ถึง 100% และก็กู้ตกแต่งเพิ่มเติมได้อีก 10% อย่างนี้เป็นต้นนะครับส่วนกรณีบ้านที่มากกว่า 10 ล้านบาท ก็จะเดิมเนี่ยประมาณสัก 70 80 90% เนี่ยนะครับตามแต่ที่ธนาคารหรือว่าสถาบันการเงินจะให้เนี่ยก็จะสามารถกู้ได้เท่านั้นก็จะปรับเกณฑ์ใหม่เป็นกู้ได้ประมาณ 100% นะครับอันนี้ก็เป็นรายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์เพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนนั้นได้มีแรงกระตุ้นในการซื้ออสังหาริมทรัพย์หรือมีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเองนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่เรื่องสำคัญนะครับก็คือเมื่อเดือนก่อนมีพระราชกำหนดที่เกี่ยวข้องกับไซเบอร์เข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครับจากนั้นเนี่ยก็มีข้อสังเกตหลากหลายให้กลับไปยังสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาได้พิจารณานะครับล่าสุดนั้นได้มีการส่งกลับเข้ามาแล้วนะครับมีใจความสำคัญที่จะแก้ไขปรับปรุงแล้วก็เห็นชอบในที่ประชุมบังคับใช้ไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบริษัทต่างๆที่อยู่ในต่างประเทศนะครับว่ามีความจำเป็นต้อง ขออนุญาตหรือไม่แบบไหนอย่างไรนะครับรายละเอียดเดี๋ยวผมจะขออนุญาตให้ท่านสื่อมวลชนได้ดูรายละเอียดนะครับยกตัวอย่างเช่น คนที่จัดตั้งหรือว่าคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับไซเบอร์ต่างๆที่เกี่ยวข้องในพรกฉบับนี้เนี่ยนะครับอาจจะต้องมีการแสดงเลขที่กระเป๋าสินทรัพย์ทางดิจิตอลนะครับอันนี้เป็นภาษาไทยนะครับแล้วก็เกี่ยวกับการกระทำความผิดทางอาชญากรรมเทคโนโลยีครับรายละเอียดนั้นค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตให้ท่านสื่อมวลชนส่งเป็นรายละเอียดเข้าไปนะครับนอกจากนี้ครับก็ยังมีการเพิ่มอำนาจให้กับสำนักงานกสทช.หรือผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือเนี่ยนะครับมีหน้าที่ในการสั่งระงับการให้บริการหมายเลขโทรศัพท์และบริการโทรศัพท์มือถือเป็นการชั่วคราวหรือที่เรารู้จักกันดีว่าซิมม้าหรือว่าซิมที่ต้องสงสัยในการกระทำความผิดอย่างนี้เป็นต้นนะครับที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก็มีมติเห็นชอบตามที่มีการเสนอของสคก.หรือว่าสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครับท่านรองมีเพิ่มเติมเชิญนะครับ
ขออนุญาตสื่อมวลชนฮะในประเด็นเรื่องของการมาตรการลดค่าธรรมเนียมและจดทะเบียนซึ่ง ผมได้เพิ่มเติมไปแล้วแต่ว่าท่านโฆษกได้เพิ่มเติมไปแล้วผมขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงครับว่าการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์นี่ไม่รวมการขายเฉพาะส่วนที่ดินแปลงหนึ่งนะครับถ้าขายทั้งแปลงอยู่ในเกณฑ์นี้แต่ถ้าขายแบ่งขายนี่ไม่อยู่ในเกณฑ์นี้นี่ประเด็นแรกประเด็นที่สองคือว่า มาตรการนี้เริ่มใช้เมื่อไหร่เริ่มใช้ตั้งแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษาไปถึงเมื่อเราไปถึง30มิถุนายน 2569 อันนี้ก็ชัดเจนนะครับสุดท้ายในส่วนของผมก็เนื่องจากในวันสงกรานต์ที่จะถึงนี้นะครับก็ขอให้พี่น้องประชาชนที่จะเดินทางกลับบ้านโปรดใช้ความระมัดระวังในการเดินทางนะครับเพราะเหตุว่าอุบัติเหตุยังเกิดขึ้นมากแล้วก็เรื่องการดื่มแล้วไม่ขับนี้ก็เป็นมาตรการที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้กำชับนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้ใช้วันหยุดสงกรานต์เป็นวันครอบครัวได้อย่างมีความสุขและกลับไปสู่ภูมิลำเนาทุกท่านครับ ครับ
ท่านสื่อมวลชนมีคำถามกราบเรียนเชิญนะครับ ถ้าไม่มีนะครับสัปดาห์หน้างดการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับเนื่องจากเป็นช่วงของเทศกาลสงกรานต์เป็นวันหยุดราชการนะครับจากนั้นในสัปดาห์ต่อไปก็คือวันอังคารครับขออภัยครับก็จะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีส่วนวันหยุดช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็มีกำหนดการจะเดินทางไปตรวจสถานที่ท่องเที่ยวโดยเฉพาะเทศกาลสงกรานต์หลายจุดด้วยกัน ในวันเสาร์อาทิตย์และจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับส่วนจะไปจังหวัดใด ก็จะขออนุญาตนำเรียนท่านสื่อมวลชนเพื่อทราบต่อไปครับย้ำอีกครั้งนะครับการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรในปีนี้โทษครับในเดือนนี้เนี่ยก็จะกำหนดกันในวันจันทร์และอังคารที่ 27 และ 28 เมษายนนะครับที่จังหวัดนครพนมก็ขออนุญาตนำเรียนท่านสื่อมวลชนไว้ล่วงหน้าก่อนอันนี้เป็นมติครม.ไปแล้วนะครับแต่ว่ารายละเอียดประชุมยังไงที่ไหนแต่ที่จังหวัดในแน่นอนนะครับก็ชัดเจนแล้วว่าเป็นนครพนมแต่ว่าจะมีลงไปตรวจราชการตรงไหนแล้วก็มีกิจกรรมที่จะให้ท่านสื่อมวลชนได้ลงไปดูการค้าขายชายแดนก็ดีการสร้าง ขออนุญาตนำเรียนให้ท่านสื่อมวลชนได้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับรวมทั้งท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมผ่านทางทุกแพลตฟอร์มนะครับแล้วก็ติดตามการทำงานของรัฐบาลครับขอขอบพระคุณครับสวัสดีครับ